ในช่วงที่หลวงปู่แหวนพักอยู่บ้านเกิดตลอดหนึ่งเดือนนั้น ท่านค่อนข้างรู้สึกรำคาญใจ ที่ญาติพี่น้องชาวบ้านไปมาหาสู่รบกวน จนไม่ค่อยมีเวลาจะทำสมาธิ หรือจะสงบใจได้สะดวก ทำให้มีห่วงผวังพะวง หลวงปู่รำพึงว่า อันตัวเรานี้ก็ได้เลือกทางดำเนินเพศสมณะ เจริญตามรอยบาทพระพุทธเจ้า ทำตนเป็นอนาคาริกคือไม่มีบ้านเรือนอยู่อาศัย ชอบวิเวกอยู่ตามป่าตามเขา อยู่โคนต้นไม้ ถึงเวลาแล้วที่จะตัดขาดจากญาติโยมชาวบ้านให้เด็ดขาด เพื่อออกแสวงหาวิมุตติสุข ทางหลุดพ้นจากความทุกข์ เมื่อคิดดังนี้แล้ว ท่านก็ลาญาติโยมชาวบ้าน เพื่อจะออกกรรมฐานไปตามทางของตน แต่ญาติโยมทั้งหลายต่างทัดทานเอาไว้ ด้วยเห็นว่าเป็นพระธุดงค์มีแต่ความยากลำบากต้องอดอดอยากอยากอยู่แต่ในป่า เต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์ และอาจจะเป็นอันตรายได้ แต่หลวงปู่ท่านก็ไม่ยอม ได้เทศนาธรรมสั่งสอนชี้แจงแสดงเหตุผล จนญาติโยมอ่อนใจ ได้แต่อนุโมทนาสาธุด้วย เมื่อหลวงปู่ตัดสินใจเด็ดขาดแล้ว วันรุ่งขึ้นกลับจากบิณฑบาตและฉันเสร็จก็รีบจัดบริขารจำเป็นใส่ลงในบาตร สะพายบาตร แบกกลด สะพายย่าม มือข้างหนึ่งถือกาน้ำ แล้วออกเดินทางจากวัดโพชัยบ้านนาโป่ง มุ่งกลับไปหาพระอาจารย์ใหญ่มั่นที่ดงมะไฟ บ้านค้อ จังหวัดอุดรธานีอีกครั้ง เมื่อกลับไปถึงสำนักของพระอาจารย์แล้ว ท่านได้พบเพื่อนสหธรรมิก ที่เข้ามาขออบรมอยู่กับพระอาจารย์อีกหลายท่านด้วยกัน ในการเข้ามาอยู่อบรมกับหลวงปู่มั่น ในช่วงแรกนี้ ท่านไม่ได้เข้าอุปถากใกล้ชิด เพราะเป็นผู้มาใหม่ ยังไม่รู้จักธรรมเนียมข้อปฏิบัติ อีกประการหนึ่ง หลวงปู่มั่น ท่านไม่ให้ใครเข้าไปอยู่ใกล้ท่านง่ายๆ ในการที่จะเข้ามาอยู่รับการอบรมจากหลวงปู่มั่นนั้น เมื่อท่านแนะนำข้อปฏิบัติแล้ว บรรดาศิษย์ก็ต้องแยกย้ายกันไปหาที่วิเวกเพื่อบำเพ็ญภาวนาตามสถานที่ที่เหมาะสม แก่จริตนิสัยของตน ต่างองค์ต่างไปฝึกบำเพ็ญเพียรเอาเอง เมื่อถึงวันอุโบสถจึงเข้ามาร่วมกันทำอุโบสถ ฟังสวดพระปาติโมกข์และรับการอบรมจากพระอาจารย์ใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ในเวลาเช่นนี้ศิษย์รูปใดมีปัญหาติดขัดในการภาวนาอย่างไร ก็กราบเรียนถามท่านได้ซึ่งท่านเองก็ตอบอธิบายให้ฟังจนเข้าใจ ขั้นตอนและวิธีปฏิบัติจนชัดเจน จึงเป็นโอกาสที่วิเศษสุดที่บรรดาศิษย์ทั้งหลายจะได้ฟังธรรม อบรม แยกแยะตั้งแต่สมาธิขั้นต่ำไปถึงปัญญาขั้นสูง ทำให้เพลิดเพลินไปกับกระแสธรรมที่ท่านแสดงออก ลูกศิษย์ลูกหาคนใดมีภูมิปฏิบัติอยู่ในขั้นใด ก็ได้ปัญญาก้าวไป หลังจากที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตแสดงธรรมแล้ว บรรดาศิษย์ก็จะกลับไปอยู่ในที่ของตน โดยไม่โอ้เอ้ชักช้า นอกจากหลวงปู่มั่นแล้วพระผู้มาใหม่ ยังได้อาจารย์ซึ่งเป็นศิษย์รุ่นใหญ่คอยช่วยแนะนำชี้ทาง คอยตักเตือนสั่งสอนและแนะนำกันไป ในบางครั้งหลวงปู่มั่นจะบอกให้ศิษย์รูปนั้นไปอยู่ในสถานที่เช่นนั้น รูปนี้ไปอยู่ในสถานที่เช่นนี้ ซึ่งแต่ละแห่งที่ท่านบอกให้ไปอยู่นั้น ล้วนแต่เป็นที่ที่มีอันตรายอยู่รอบตัว เช่น อาจเป็นที่ที่เสือมันอยู่ หรือเสือมันผ่านไปมาได้ เป็นต้น หลวงปู่มั่นจะย้ำต่อศิษย์ผู้ไปอยู่ในที่เช่นนั้นว่า ให้ตั้งใจภาวนาอย่าได้ประมาท ให้มีสติอยู่ทุกเมื่อ จงอย่าเห็นแก่การพักผ่อนนอนหลับให้มากนัก หลวงปู่แหวนเล่าให้ศิษย์ฟังว่า การไปภาวนาอยู่ในที่อันตรายเช่นนั้น ทำให้จิตรวมตัวได้เร็ว จิตก็มั่นคงประจำอิริยาบถ มีสติเป็นเพื่อนในการเคลื่อนไหวไปมา เพราะในที่อันตรายอยู่เฉพาะหน้าเช่นนั้น สติสัมปชัญญะจะต้องเป็นเพื่อนด้วยเสมอ การทำความเพียรก็เอาจริงเอาจัง การพักผ่อนนอนหลับก็น้อย จะมีบ้างก็เพียงเพื่อบำบัดความอ่อนเพลียของธาตุขันธ์ การปรารภความเพียรเป็นไปติดต่อทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่กำหนดเวลาเป็นนาทีเป็นชั่วโมง ถ้าวันไหนธาตุขันธ์ไม่แปรปรวนจิตสงบดี ก็จะนั่งหรือเดินจงกรมไปตลอดคืน ความอ่อนเพลียก็ไม่ปรากฏ หลวงปู่แหวนสุจิณโณ เล่าให้บรรดาศิษย์ฟังอีกว่า ในการอยู่ภาวนากับพระอาจารย์ใหญ่นั้น ช่วงเวลานั้นรู้สึกว่าจิตเป็นสมาธิและก้าวหน้าเป็นอย่างดี ทำให้ท่านเกิดความมั่นใจว่า เริ่มปฏิบัติไปในแนวทางที่ท่านปรารถนาได้แล้ว อุปสรรคของการภาวนาที่สำคัญในเวลานั้นคือ เมื่อบำเพ็ญภาวนาอยู่ในป่าในเขา พระเณรมักจะเป็นไข้ป่า เป็นแต่ละครั้งก็หลายวัน เพราะไม่มียารักษา เมื่อจับไข้เข้า ต้องอาศัยกำลังจิตเป็นเครื่องบรรเทา กล่าวคือ เวลาเจ็บไข้ก็ต้องเร่งภาวนาขึ้นตามกัน พิจารณาจนไข้จะส่างหรือหายไปเอง แต่ส่วนมากการเจ็บไข้จะไม่หายขาด เป็นแต่เว้นระยะการจับไข้ออกไป เช่น สามวันบ้าง ห้าวันบ้าง แล้วก็กลับมาจับไข้อีก เป็นอาการของไข้ป่าชนิดเรื้อรัง สำหรับพระธุดงค์ผู้มุ่งมั่นค้นหาสัจธรรมอย่างแท้จริงแล้วท่านจะไม่ท้อแท้ จะยอมตายถวายชีวิต ถ้าไข้ไม่หายก็ตาย ชาตินี้ไม่สำเร็จ ก็ไปภาวนาต่อในชาติต่อไป ปัญหาประการหนึ่งที่หลวงปู่แหวนสุจิณโณ ท่านรู้สึกไม่ค่อยสะดวกใจนัก ได้แก่การเป็นพระในสังกัดคนละนิกาย เพราะในสมัยนั้นท่านยังเป็นพระในคณะมหานิกาย ยังไม่ได้เปลี่ยนญัตติเป็นคณะธรรมยุตตตินิกาย เมื่อถึงวันอุโบสถ หลวงปู่แหวนและพระมหานิกายองค์อื่นๆ ไม่สามารถร่วมทำสังฆกรรมฟังสวดปาติโมกข์ได้ ต้องออกไปให้พ้นเขตที่กำหนด ต่อเมื่อพิธีเสร็จแล้วบรรดาศิษย์ที่เป็นพระมหานิกาย จึงได้รับอนุญาตให้เข้ามาบอกปาริสุทธิ์ ต่อจากนั้นหลวงปู่มั่นจึงแสดงธรรม อบรมอุบายการแก้จิตที่ขัดข้องเวลาภาวนา แนะนำพิธีพิจารณา หรือคำบริกรรมสำหรับผู้เข้ามาปฏิบัติใหม่แล้วแต่เหตุการณ์ บรรดาศิษย์มหานิกายที่ไปอบรมภาวนาอยู่กับหลวงปู่มั่นในสมัยนั้น มีอยู่หลายรูปด้วยกัน เมื่ออยู่ไปนานพอสมควรและเห็นความไม่สะดวกดังกล่าวมาแล้ว จึงไปกราบเรียนขออนุญาต ญัตติเป็นพระธรรมยุต บางรูปหลวงปู่มั่นท่านก็อนุญาต และบางรูปท่านก็ไม่อนุญาต สำหรับพระที่หลวงปู่มั่นไม่อนุญาตให้เปลี่ยนนิกายนั้น ท่านให้เหตุผลว่า ถ้าพากันมาญัตติเป็นพระธรรมยุตเสียหมดแล้ว ในฝ่ายมหานิกายจะมีใครแนะนำในการปฏิบัติ มรรคผลไม่ได้ขึ้นอยู่กับนิกาย แต่มรรคผลขึ้นอยู่กับการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตามธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแนะนำสั่งสอน พระองค์สอนให้ละเว้นในสิ่งที่ควรละเว้น ให้เจริญในสิ่งที่ควรเจริญ นี่แหละคือทางดำเนินไปสู่มรรคผลนิพพาน บรรดาศิษย์ฝ่ายมหานิกายที่หลวงปู่มั่นท่านไม่อนุญาตให้ญัตตินั้น ต่อมาภายหลัง ศิษย์เหล่านั้นก็ได้ไปแนะนำสั่งสอนลูกศิษย์ลูกหาในสายของท่าน จนสามารถขยายวงการปฏิบัติออกไปได้อย่างกว้างขวาง มีลูกศิษย์ลูกหาสืบต่อกันมาจวบจนถึงปัจจุบัน ศิษย์มหานิกายรุ่นแรกได้แก่ พระอาจารย์ทองรัตน์กันตสีโล วัดป่าบ้านคุ้ม ตำบลโคกสว่าง อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี ท่านได้มรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้ ร้อยเก้าสิบเก้า สิริรวมอายุได้ หกสิบแปด ปี สี่สิบสอง พรรษา หลวงปู่ชาสุภัตโตได้กล่าวว่า พระอาจารย์ทองรัตน์เป็นผู้อยู่อย่างผ่องแผ้ว จนกระทั่งวาระสุดท้าย เมื่อท่านมรณภาพ ท่านมีสมบัติในย่ามคือมีดโกนเพียงเล่มเดียวเท่านั้น หลวงปู่ชาสุภัตโต แห่งวัดหนองป่าพง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ก็เป็นศิษย์มหานิกายที่มีชื่อเสียงอีกองค์ในรุ่นรองลงมา และต่อมาในภายหลัง เมื่อหลวงปู่มั่นไปพำนักในภาคเหนือ ศิษย์มหานิกายของท่านที่มีชื่อเสียงก็ได้แก่ หลวงปู่คำแสน คุณาลงกโร วัดดอนมูล อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ และหลวงปู่คำปันสุภัตโต วัดสันโป่ง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เป็นต้น